สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับดิฉันพลอยพพัชชานะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยมีวิธีการทำผมง่ายๆแต่ว่าดูดีนะคะ ง่ายแต่ดูดี เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตถอดหนังยางก่อนนะ แล้วก็ จะบอกว่าผมเนี่ยพลอยทำ ลอนมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือทำลอนมาเสร็จแล้ว การทำลอนของพลอยพลอยก็จะใช้เป็นเครื่อง ทำความร้อนแบบนี้ เป็นแปรงความร้อนนะคะ แปรงม้วนผมความร้อนนั่นเอง ก็คือ พลอยบอกนิดนึงสำหรับคนที่ซื้อเครื่องนี้ไปจากพลอยนะคะ วิธีใช้ง่ายๆ ไม่ต้องไปทำมือเฉียงๆอย่างนี้นะคะ แต่ให้ทำมือตรง แล้วก็ลอนลักษณะนี้จะเป็นลอนการม้วนออกทั้งหมด ไม่มีการม้วนเข้าเลยนะคะพลอยเลือกที่จะม้วนออกทั้งหมดนะ ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนการติดกิฟนะ ให้ทำลอนแบบนี้ก่อน เดี๋ยวพลอยจะย้ำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ จับผมมา แนะนำว่าควรแบ่งผมเป็นชั้นๆจะดีนะคะ นี่เราก็ค่อยๆทำ บางคนบอกว่า ลองทำดูแล้ว ผมพันอะไรอย่างเงี้ย นี่มันก็จะเด้งๆออกมาอย่างนี้เลย ผมพันเข้าไปพันตรงนี้ เป็นเพราะบางทีอาจจะหยิบผมเยอะเกินไปหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไปพันบริเวณตรงโคนมันหรือเปล่า ก็อาจจะให้จะทำให้ เส้นผมเนี่ยเข้าไปพันตรงนี้แล้วก็ดึงออกลำบาก เพราะฉะนั้น ใจเย็นๆ ค่อยๆจับทีละช่อทีละช่อ แล้วก็ทำไปแบ่งเป็นชั้นๆนะคะ มันก็จะทำได้เอง อืมนะคะ อ่ะ พลอยก็สมมุติให้ดูละกัน เพราะว่านี้พลอยทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่งั้นเวลามันจะนานเกินนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว ย้ำนิดๆหน่อยๆก็พอแหละ เนี่ยแค่นี้เองค่ะ ใช้ง่ายมากตัวเนี้ยใช้ง่ายสุดๆแล้ว มันก็จะเป็นเด้งๆ อย่าลืมนะคะว่าทรงนี้ม้วนออกเท่านั้น แล้วก็ ตั้ง ให้ตรง ตั้งมือให้ตรง อ่า ตั้งเครื่องให้ตรง ไม่ต้องเฉียงนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย แบ่งแสกกลางนะคะ แสกกลางอย่างนี้ แล้วก็ให้ หยิบผม แบ่งอย่างนี้นะคะ แบ่งมาทั้งแถบเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจากบิดมือตรงนี้ก่อน บิดมืออย่างนี้นะคะ ตรงนี้แบ่งไว้อย่างนี้ แล้วก็พอได้ช่อที่แบ่งแล้วใช่ไหมคะ ให้บิดม้วน ม้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ม้วนไปสักประมาณขนาดนี้ จากนั้น ให้ใช้กิ๊บดำ แบบนี้นะคะ กิ๊บดำทั่วไปนี่แหละ กิ๊บดำธรรมดาธรรมดา เอานี้โปะอย่างนี้ แล้วลักษณะการสอดกิ๊บเนี่ยมันจะเป็นการสอดแบบซ่อน คือเราจะต้องติดเฉียงเข้าไปก่อน แล้วก็ หักกิ๊บลง แค่นี้ค่ะ มันก็จะมองไม่เห็นกิ๊บ แล้วก็จะ ได้ทรงผมที่เป็น แบบนี้นะคะอ่ามาทำอีกข้างหนึ่ง แบบเดียวกันเลยค่ะ แบ่ง นะคะ แล้วก็ ม้วนๆ ติดกิ๊บ
ทำยังไง ก็ต้องหาทาง
ติดเหมือนกันนะคะ เสียบแล้วก็หักทิ่มลงมาแค่นี้เองค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ทรงผมง่ายๆแค่นี้แต่ว่าดูดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบายแล้วก็สวัสดีค่ะ
ต้องมีทาง